ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคเก้าแถลงจับกุมนะคะแก๊งยาเสพติดรายสำคัญค่ะยึดเฮโรอีนหนัก หนึ่งร้อยสิบ กิโลกรัมด้วยกันค่ะมีการซุกรถกระบะมูลค่า สามร้อย ล้านบาทคาดว่าปลายทางจะส่งไปยังประเทศมาเลเซียค่ะ ภายใต้การอำนวยการของพลโทสารติสกุลตนาคแม่ทัพภาคที่สี่พลตำรวจโทนันทเดชย้อยนวลผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคเก้ารองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคเก้าผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดปัตตานีและผู้กำกับสถานีตำรวจภูธรเมืองปัตตานีรวมแถลงข่าวจับกุมเครือข่ายยาเสพติดรายใหญ่พื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ซึ่งได้รับแจ้งจากสายลับว่าจะมีการลักลอบลำเลียงขนยาเสพติดเฮโรอีนโดยใช้รถกระบะบรรทุกสีเขียวเป็นบุคคลเพศชายสัญชาติไทยวัยกลางคนสองคน
ทางเจ้าหน้าที่ค่ะจึงได้วางแผนสกัดกั้นจับกุมตั้งจุดตรวจบริเวณถนนสาย สี่สอง เมื่อผู้ต้องหาทั้งสองคนขับขี่ผ่านจึงเรียกตรวจ แต่ผู้ต้องหาขับรถหลบหนีไปไปได้นะคะ ตำรวจชุดจับกุมค่ะจึงได้ไล่ติดตามจนสามารถควบคุมตัวได้ พร้อมกับของกลางบริเวณหน้าสถานีขนส่งจังหวัดปัตตานี คือนายลอดีเปาะเยะนะคะอายุ สามสิบ ปี และนายอาหามะยามาอายุ สี่สิบหก ปีค่ะ พร้อมกับของกลางเฮโรอีนน้ำหนักรวมประมาณ หนึ่งร้อยสิบ กิโลกรัม รถยนต์กระบะตอนครึ่ง ยี่ห้อมิตซูบิชิสีเขียวรุ่นไททัน ทะเบียนบใบไม้นอหนู หนึ่งห้าสองหนึ่ง ปัตตานี หนึ่งคัน โทรศัพท์มือถือยี่ห้อ Oppo รุ่น เอ ห้าสี่ สีน้ำเงิน หนึ่ง เครื่อง และโทรศัพท์มือถือยี่ห้อ vivo รุ่น หนึ่งหกหนึ่งศูนย์ สีดำ หนึ่ง เครื่องค่ะ
ตั้งข้อกล่าวหาว่าร่วมกันจำหน่ายยาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่งเฮโรอีนโดยการมีไว้เพื่อจำหน่ายกระทำเพื่อการค้าและเสพยาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่งเมทแอมเฟตามีนโดยไม่ได้รับอนุญาตพร้อมตรวจยึดทรัพย์สินตามพรบมาตรการปราบปรามผู้กระทำผิดเกี่ยวกับยาเสพติดพศสองพันห้าร้อยสามสิบสี่จำนวนสองรายการคือรถจักรยานยนต์หนึ่งคันและรถยนต์กระบะตอนครึ่งหนึ่งคันรวมมูลค่าทรัพย์สินประมาณ สามแสนสามหมื่น บาทมูลค่ายาเสพติดเฮโรอีนที่สามารถตรวจยึดมาได้เมื่อถูกนำส่งไปยังประเทศเพื่อนบ้านจะมีมูลค่าสูงถึงประมาณ สามล้านบาท สาม สามร้อยล้านบาท ถือเป็นการจับกุมยาเสพติดประเภทเฮโรอีนรายใหญ่ครั้งแรกทางตำรวจภูธรจังหวัดปัตตานีจะสืบสวนขยายผลหาผู้ร่วมขบวนการต่อไป